สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือพิฆาตสุดทันสมัยของสหรัฐอเมริกาอย่าง ยู เอส เอส Zumwalt จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าทำไมเจ้าเรือสุดไฮเทคลำนี้เนี่ยที่เรียกได้ว่าเดิมทีเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรือแห่งอนาคตของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเลย ได้มีการวางแผนจะผลิตเจ้าเรือลำนี้เนี่ยออกมาถึง สามสิบสอง ลำ แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับไอ้สามสิบสอง ลำที่ว่านั้นเนี่ยถูกยกเลิกเกือบหมดเลยนะครับผมมีผลิตมาเพียงแค่ สาม ลำเท่านั้น ที่เหลืออีก ยี่สิบเก้า ลำเนี่ยถูกคว่ำโปรเจกต์ไปเลยนะครับไม่ผลิตเลย และอเมริกาเนี่ยก็หันกลับไปนะครับผมใช้การอัปเกรดเรือพิฆาตรุ่นเก่าอย่าง ยู เอส เอส Arleigh Burke แทน มันเพราะอะไรกันนะครับทำไมเจ้าเรือลำนี้เนี่ยถึงเป็นความผิดพลาดที่แพงที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกากันแน่ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องบอก background ของเรื่องราวนี้ก่อน ว่าทำไมเนี่ยนะครับผมถึงได้มีการพัฒนาเรืออย่าง Zumwalt Class ขึ้นมา เราเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึง ในช่วงประมาณปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับผมก็เป็นช่วงหลังสงครามเย็น ในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมท้องทะเลเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาเลย เพราะอะไรกัน เพราะว่าไม่มีประเทศไหนเลยนะครับผมที่จะมีขีดความสามารถทางด้านการครอบครองน่านน้ำเนี่ยเท่ากับสหรัฐ กองเรือของสหรัฐเนี่ยแทบจะไปได้ทุกที่ทุกมุมของโลกเลย เพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีความเป็นห่วงเรื่องของการรบในพื้นที่ไฮซีเลย หรือว่าการรบในพื้นที่ทะเลลึกเนี่ยทัพเรือของคู่ปรับสหรัฐอย่างโซเวียตหรือจีนในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าประสิทธิภาพการรบไฮซีเนี่ยง่อยมากๆเลยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับแต่กลับกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยเหมือนจะไปลงทุนในการเตรียมความพร้อมในการรบทะเลชายฝั่งแทน อย่างจีนเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นไต้หวันถูกไหมไต้หวันเนี่ยถ้าเกิดสงครามขึ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้กองเรือน้ำลึกในการเข้าต่อสู้กันเลย นั่นเนี่ยนะครับผมจึงทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มจะหันไปสนใจการพัฒนาเรือให้มีประสิทธิภาพในการรบในบริเวณพื้นที่น้ำตื้นและชายฝั่งมากกว่าเดิม ซึ่งประจวบเหมาะกับยุคสมัยพอดีเลยว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับเรือที่ทำหน้าที่สนับสนุนการรบชายฝั่งเนี่ยก็คือเรือประจันบานถูกไหมและเรือประจันบานเนี่ยมันกำลังจะหมดยุคพอดี อเมริกาเนี่ยนะครับผมเลยต้องการที่จะพัฒนาเรือใหญ่นะครับผมซึ่งใหญ่สุดในตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือประจันบานที่กำลังจะถูกปลดประจำการแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรือพิฆาตแล้ว เขาต้องการจะพัฒนาให้เรือพิฆาตนั้นเนี่ยนะครับผมมีศักยภาพในการสนับสนุนการรบชายฝั่งให้ได้ในระดับเดียวกันหรือดีกว่าเรือประจันบานด้วยซ้ำโดยที่โจทย์หลักเนี่ยนะครับผมคือการพัฒนาปืนหลักของเรือพิฆาตให้มันมีประสิทธิภาพตรงนี้นั่นเอง เพราะอะไรกันเพราะเรียกได้ว่าในยุคปลาย เก้าสิบ เนี่ยนะครับการสนับสนุนการรบชายฝั่งของเรือรบนะครับอย่างเดียวที่เรือรบมักจะทำได้เนี่ยคือการใช้จรวดนำวิถีนะครับผมยิงใส่เป้าหมายภาคพื้นเพื่อสนับสนุนการรบบนบก ซึ่งไอการยิง missile ลูกหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับผม cruise missile Tomahawk เนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยนะครับผมมีมูลค่าเกือบ สอง ล้านดอลลาร์แลกกับการระเบิดเป้าหมายที่เป็นรถถังคันหนึ่งเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะไม่คุ้มค่ากันนะครับมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรือเนี่ยสามารถนะครับผมยิงสนับสนุนจากชายฝั่ง โดยที่ใช้การโจมตีจากปืนหลักที่มีราคากระสุนที่ถูกกว่าเป็นร้อยเท่าเนี่ยมันไม่ดีกว่าเหรอ นี่เลยนะครับผมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการวาดฝันเรือพิฆาตแห่งอนาคตที่จะสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆนานาได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการรบในพื้นที่ไฮซีนะครับผมหรือว่าการสนับสนุนชายฝั่ง พร้อมทั้งเทคโนโลยีสำคัญสองอย่างด้วยกันนะครับผมนั่นก็คืออำนาจการทำลายล้างของปืนหลักขนาด หก นิ้วที่จะมีระยะการโจมตีนะครับผมไกลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ไมล์ ขอย้ำนะว่านี่คือระยะของปืนหลักนะครับผมไม่ใช่ระยะของจรวดนำวิถี กับฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือฟังก์ชันของการ stealth นั่นเอง เขาต้องการให้เจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมสามารถเล็ดลอดเรดาร์การตรวจจับเข้าไปยังพื้นที่ของศัตรูแล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจได้โดยศัตรูไม่รู้เหมือนเรือในฝันเลยนะครับผมถ้าสหรัฐได้มีเรือลำนี้ครอบครองอยู่จำนวน สามสิบ ลำจริงๆเนี่ยสหรัฐจะกลายเป็นเจ้าแห่งทะเลไปอีกหลายทศวรรษเลย แล้วทีนี้ก็มาถึงคำถามนะครับผมว่าทำไมเจ้าเรือแห่งอนาคตลำนี้เนี่ยนะครับที่สหรัฐหวังจะมีไว้ครอบครองเนี่ยนะครับผมถึง สามสิบ ลำมันถึงถูกสร้างเพียงแค่ สาม ลำเท่านั้น ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ไปพูดถึงรายละเอียดของเรือซุมวอลสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยถ้าพูดกันถึงเทคโนโลยีต่างๆของมันก็ลองไปหากันได้ใน YouTube นะครับผมมียูทูบเบอร์ไทยหลายท่านเนี่ยก็ได้ทำเรื่องของเรือซุมวอลไปแล้วลองไปดูของเขากันได้เลยเราแค่จะมาตอบคำถามนะครับผมว่าทำไมเนี่ยอเมริกาถึงยกเลิกมันเป็นเพราะว่าทางผู้ผลิตและกองทัพเรือเนี่ยได้แกงนะครับผมแกงหม้อใหญ่กับสภาคองเกรสนะครับมันเกิดอะไรขึ้นในตอนแรกเนี่ยนะครับผมได้มีการกำหนดราคานะครับผมของเรือซุมวอลนะครับผมแต่ละลำไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนี่เนี่ยเป็นราคาที่ตีในช่วงประมาณปี สองพันแปด นะครับ กลายเป็นว่านะครับผมยังไม่ได้ผลิตออกมาสักลำเลยเนี่ยอยู่ในช่วงทดสอบนะครับผมช่วงพัฒนาอยู่ ราคาเนี่ยนะครับผมก็เกิน budget พุ่งสูงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมมันจะมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ามาตรานันแมคเคอร์ดี้ซึ่งมาตรานี้เนี่ยนะครับผมมันคือการยกเลิกโครงการจัดซื้อจัดจ้างโครงการผลิตอะไรก็ตามของทางการสหรัฐอเมริกาหาก budget เนี่ยมันพุ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เนี่ยจึงเป็นเหตุผลหลักนะครับผมที่ทำให้ซุมวอลเนี่ยถูกยกเลิกหลังจากที่ผลิตออกมาเสร็จเพียง สาม ลำเท่านั้นเพราะเรียกได้ว่าทั้งโปรเจกต์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามสิบ ลำนั้นเนี่ยนะครับ budget มันเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นแต่กลายเป็นว่าพอผลิตจริงเนี่ยนะครับผมมันตกอยู่ราคาลำละ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐคือเรียกได้ว่างบเนี่ยนะครับผมให้มาเพียง สองหมื่นสองพัน ล้านแต่ถ้าเกิดราคามันลำละ สี่พัน ล้านเนี่ยมันก็ผลิตได้เพียงแค่ ห้า ลำเท่านั้นถูกไหมอย่าว่าแต่ สามสิบสอง ลำเลยเอาแค่ สิบ ลำเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับผมด้วยงบประมาณเท่านี้ทีนี้คำถามที่ตามมาเนี่ยนะครับผมก็อาจจะถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมราคาของมันเนี่ยนะครับผมถึงแพงกว่าการคาดการณ์ซึ่งคำตอบของคำถามนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นเพราะทุกอย่างเลยนะครับผมราคาของทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าของการ procurement คือค่าของการรักษาไอ้เรือลำนี้ให้มันใช้งานได้นะครับในปี สองพันเก้า เนี่ยนะครับผมมีการคาดการณ์ว่าถ้าเจ้าเรือลำนี้สร้างมาเสร็จเนี่ยราคาของการ procurement แต่ละลำเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีนะ แต่พอมาใช้จริงๆเนี่ยนะครับผมเอาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาของการ procurement แต่ละลำเนี่ยขึ้นมาถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ก็เรียกได้ว่าขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแพงมากๆ และจากกราฟเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆด้วยกับสองนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย มันคือเรื่องของอาวุธหลักที่เรียกได้เป็นจุดประสงค์ของไอ้เรือลำนี้เลย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้อาวุธนี้นะครับผมนั่นก็คือระบบปืน เอ จี เอส หรือว่า Advanced Gun System ซึ่งถ้าจะพูดกันง่ายๆนะครับผมไอ้ระบบนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออัปเกรดนะครับผมประสิทธิภาพของปืนเก่าๆ ปืนบนเรือสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับยุคสงครามโลกที่จะมีขนาดใหญ่นะครับผมโอ้โหขนาด สามร้อย สี่ร้อย มิลอะไรอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่ล้าสมัยไปแล้ว เพราะอาวุธหลักที่มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงเนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนไปใช้พวกจรวดนำวิถีกันหมด เพราะฉะนั้นนะครับผมการจะพัฒนา deck armament หรือปืนเนี่ยให้กลับมามีความสำคัญเนี่ยนะครับผมประสิทธิภาพมันเนี่ยก็ต้องมีมากขึ้นไอ้ปืนระบบ เอ จี เอส ของซุมวอลเนี่ยนะครับผมมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นอาวุธ kinetic ที่นำวิถีนะครับผมลองคิดง่ายๆว่าเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่สามารถยิงนะครับผมแล้วก็ถูกเป้าหมาย โดยที่เป้าหมายเนี่ยอยู่ในระยะทางห่างไปถึง เจ็ดสิบ กิโล โดยที่ไม่ต้องเห็นเป้าหมายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าระบบอาวุธที่ใหม่และทันสมัยขนาดนี้เนี่ยกระสุนที่มันสามารถบังคับทิศทางได้กลางอากาศเนี่ยย่อมต้องมีราคาสูงตามตัวตามเทคโนโลยีของมันนะครับผมเรียกได้ว่านัดหนึ่งเนี่ยนะครับผมมีราคาตกอยู่ที่ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ ยี่สิบ กว่าล้านบาทนะครับผมนัดเดียว เป็นกระสุนที่โคตรจะแพงเลยแพงมากๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมราคาของกระสุนเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนี้ แต่จากขั้นตอนการผลิตที่ยากของมันเนี่ยนะครับผมทำให้มันเนี่ยมีราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึง แปดแสน ดอลลาร์ และคาดว่าน่าจะมีราคาตกอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อนัด ในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับผมราคาของกระสุนเนี่ยทำให้งบประมาณของโครงการนี้เนี่ยมันไม่เพียงพอในการจะซื้อกระสุนด้วยซ้ำ ซึ่งเรือซุมวอลเนี่ยนะครับผมจะปฏิบัติการทีนึงเนี่ยปืน เอ จี เอส เนี่ยต้องมีกระสุนมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูก ก็คูณไปนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยสำหรับแค่ค่ากระสุนอย่างเดียวนะ นั่นเนี่ยนะครับผมทำให้เรือรุ่นนี้เนี่ยที่เหลืออยู่ สาม ลำเนี่ยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะถูกถอดเอาระบบ เอ จี เอส ออก แล้วก็ติดตั้งระบบอื่นแทน ซึ่งเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาเจาะกันที่ระบบ เอ จี เอส กับกระสุนของมันว่ามันทำงานยังไงนะครับผมทำไมมันถึงมีราคาแพงและไม่สามารถผลิตออกมาได้ นอกจากนี้นะครับผมเรือซุมวอลเนี่ยก็ยังมีข้อเสียอีกต่างๆ นานามากมาย ทางสภาคองเกรสเนี่ยนะครับผมเลยสรุปว่าไอเรือซุมวอลเนี่ยเป็นเรือขายฝันนะครับแต่เหตุผลหลักๆเนี่ยนะครับผมก็คือมูลค่าของมันที่เกินการคาดการณ์และตัวงบประมาณโปรเจกต์ของมันทำให้มันเนี่ยถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับผมทางอเมริกาจะเอาเรืออะไรมาเพื่อแทนโปรเจกต์เรือซุมวอลที่ถูกยกเลิกไปล่ะพวกเขาเนี่ยตัดสินใจเอาเรือรุ่นเก่าอย่างอาร์เลเบิร์กเนี่ยนะครับผมมาทำการอัปเกรดต่างๆนะครับผมเป็น Arleigh Burke Flight ทรี ไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมกับคำถามที่หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมเจ้าเรือซุมวอลสุดไฮเทคของอเมริกา ที่เดิมทีเนี่ยจะมีถึง สามสิบ กว่าลำเนี่ยนะครับผมถึงถูกยกเลิกและถูกสร้างขึ้นมาเพียง สาม ลำเท่านั้น แล้วไว้พรุ่งนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องระบบปืน เอ จี เอส ปืนที่ไม่มีกระสุนกันนะครับ วันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ